เบื่อจังเลยอ่ะพี่แอน อากาศแบบนี้หนูอยากกินมะม่วงแซ่บๆจังเลยค่ะ
โอ้ยนี่ก็อยากกินมะม่วงมาหลายวันแล้วแต่โควิดไงไม่กล้าไปตลาดเลยค่ะกลัว
เหมือนกันเลยอุ๊ยหนูเพิ่งไปเจอมา
ยังไงคะ
วันก่อนเพื่อนส่งไลน์มาค่ะ เขาบอกว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนพัฒนาผลิตภัณฑ์พืชผักสมุนไพรและผลไม้จังหวัดลำพูนค่ะ
ค่ะ
เขาขายมะม่วงแฟนซีค่ะ
ค่ะ
มีหลากหลายชนิดมากเลยนะพี่แอน แดงจักรพรรดิมหาชนก อาทูอีทูที่หนูอยากกินแล้วก็มันสีพิชัย เนี่ยเขาถึงเรียกว่ามะม่วงแฟนซี
นี่หมายความว่าทั้งสี่สายพันธุ์ที่อยู่ในกล่องเดียวกันเหรอคะ
จริงค่ะ ได้ทั้งหมดนี้เลย
โห
หนูอยากกินนะคะ
ราคาราคาน้องไม้
ราคาเนี่ยเขาบอกว่ากล่องเล็ก ห้ากิโลสองร้อยห้าสิบ บาท
ค่ะ
กล่องใหญ่ สิบ กิโล สี่ร้อย บาท แล้วเขาบอกว่าส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรีเหรอคะ
จริง
รออะไรคะ
โทรเลยค่ะ
โทรเลยค่ะ ฮัลโหลค่ะสั่งมะม่วงค่ะขอกล่องใหญ่มาเลยนะคะ
จัดมาค่ะ
โอเคค่ะค่ะเรียบร้อยค่ะน้องไม้
ว้าว นี่ไงคะคุณแม่ มะม่วงแฟนซีค่ะ ของวิสาหกิจชุมชนพัฒนาผลิตภัณฑ์ พืชผักสมุนไพรและผลไม้ จังหวัดลำพูนค่ะคุณแม่ค่ะ
อันนี้ที่เพิ่งสั่งไปวันนั้นนะคะโอ้โห
ใช่ค่ะสั่งวันศุกร์วันนี้วันอาทิตย์ได้ของเลยวันกว่าๆไวไหมคะ
ได้ไวเหมือนเตะค่ะ
แก่เลยค่ะพี่แอน อยากทานแล้วค่ะ อยากเห็นแล้วด้วย
โอเคค่ะมาดูกันค่ะน้องไบร์ท
ค่ะ
คือต้องยอมรับเลยว่าแพ็คมาอย่างหนาแน่นมากนะคะ
จริงค่ะ
แล้วก็สภาพกล่องเนี่ยไม่บุบไม่ไม่พังไปเลยนะคะ ลูกใหญ่มาก
จริง แดงจักรพรรดิลูกใหญ่มากถ้าเทียบกับหน้า
อืม
โอ้โห
โอ้โห
คือใหญ่น่าทานมากเลยค่ะ เมื่อกี้แอบเห็นทำไมมันรู้สึกเหมือนเฮ้ยมันไม่ใช่นี่
ใช่
มันไม่ใช่สาลี่นี่ แต่มันคืออะไร อาทูอีท
อาทูอีทูู
น่าทานมากเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
ใช่
มหาชนกนี่สุกแล้ว
อืมนี่แม่อยากกิน
ใช่ค่ะพี่แอนน่าทานมากดูสิคะ
ค่ะ อืมและที่สำคัญมันสีวิชัยเขาบอกว่ากรอบและฉ่ำน้ำมากเวลาทานนะคะ
ค่ะ โอ้โห พูดไปนี่เหมือนเปิดกล่องสุ่มเลยนะ
ใช่
คือสิบกิโลนี้ได้เยอะจริงๆ ดูลูกใหญ่สิ
เยอะแล้วแต่ละสายพันธุ์ก็คือมาแบบ
ดูลูกใหญ่ๆ คือมาเป็นแบบนี้จริงๆค่ะ
แน่นๆเบ๊กๆเลยนะ
อยากให้ท่านผู้ชมนี้โหได้สั่งซื้อไปกินด้วยนะ งั้นเดี๋ยวเราอะไปปอกชิมกันเลยดีกว่าเนาะ
เหมือนกันจังเลย ใช่ค่ะแล้วมาดูกันค่ะว่าเนื้อจะเป็นยังไง
ไปค่ะ จัดไปค่ะ
ค่ะ และก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญของเราแล้วค่ะน้องไบร์ท
ใช่ค่ะพี่แอร์
ซึ่งเราเนี่ยได้ปอกแล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นเนื้อในของมันอย่างแท้จริงนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ชนิดแรกเลยตัวแรกเป็นอะไรคะพี่แอนค่ะ
ตัวแรกเลยค่ะ ตัวแรกเป็นจินหวงค่ะ
ค่ะตัวที่สอง
ตัวนี้เป็นแดงจักรพรรดินะคะ
น่าทานมาก
เนื้อเหลืองกรอบ
ตัวนี้นะคะ
แล้วก็ตัวนี้เป็น อาร์ ทู บี ทู ค่ะ
ค่ะตัว
ตัวนี้เป็นมหาชนกค่ะ คิดถึงข้าวเหนียวมะม่วงมาก
โอ้ยน้ำลายสอค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นมันสีวิชัยค่ะ แล้วก็ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขออนุญาตเลยนะคะ ว่าจะชิมให้ทุกคนเห็นกันไปเลยค่ะ
ตอนนี้ขออนุญาตถอดแมสนิดนึงนะคะ
ขออนุญาตถอดแมส ค่ะ แล้วก็ยืนห่างกันนะคะช้อนส่วนตัว
เออ
อุปกรณ์ส่วนตัวนะคะ ไม่ทานร่วมกันนะคะ
อัน อันดับแรกคุณแม่อยากทานอะไรคะเป็นมหาชนก
ชิมดู ใช่ค่ะ
โอเค
มหาชนก มาดูกันค่ะ รสชาติดีมาก ก็คือคิดถึงข้าวเหนียวเลยอะ อร่อยค่ะ อร่อย
ชอบนะคะ
ชอบ อร่อย อร่อย
รู้สึกสดชื่นเลยอะค่ะอ่ะไม่เสียเวลาตัวต่อไปเลยดีกว่าค่ะ
ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัว อาร์ทูอี
อาร์ ทูอีทู
ทูค่ะตัวนี้นะคะของฟัก
แทนที่ทาน
ขออย่างนี้เลยนะคะ
เป็นไงคะคุณแม่
อร่อยจริง
อร่อยใช่ไหมหนูก็ชอบ คนที่ไม่ชอบหวานแนะนำเลยนะคะเป็น อาร์ ทู อี ทู
ใช่ค่ะ
ต่อไปเป็นขอแดงจักรพรรดิค่ะอันนี้รู้สึกเราปอกตอนที่ว่าสีเหลืองอลามแบบ
ใช
สวย่งามกำลังดีเนาะ
ใช่ค่ะ น่ากินมาก รสชาติจะหวานหวานอมเปรี้ยว นี้
อร่อยค่ะตัวนี้ก็อร่อยนะลูกใหญ่ด้วยใครซื้อไปฝากนี้อาจจะตกใจเพราะว่าเราก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันแดงจักรพรรดิตัวนี้
ใช่ ใช่ แต่พอปอกออกมานี่คือสีเหลืองอร่ามสวยงามมาก
ไม่ไหวแล้วเนี่ยชิมต่อเรื่อยๆอืม
อร่อย ใช่
ตัวด้านนี้ค่ะ
ตัวนี้ดีกว่ามันสีวิชัย ตัวนี้เนี่ยได้ข่าวมาว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าไม่แค่แบบเปรี้ยวกรอบเท่านั้นยังอ่าเขาเรียกชุ่มฉ่ำน้ำยังฉ่ำน้ำนะคะ
ค่ะ ยังไงคะ ค่ะ ชุ่มฉ่ำอ่า ค่ะ
ลองดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ลองเลยค่ะมันสีวิชัยนะคะ ตัวนี้นะคะจิ้มนะคะในความมันนะคะอืมคู่กับน้ำปลาหวานนะคะลองชิมค่ะ
ค่ะอูได้ยินเสียงกรอบ
อืม อืม ไปชอบตัวนี้มาก
มันสีวิชัยเนี่ยต้องบอกว่า มันกรอบมากค่ะ เพราะตอนผ่าเนี่ยตอนปอก
กรอบจริงค่ะ
อืม
ส่วนรสชาติเนื้อเนียนกรอบแล้วก็มีความแบบมันอมเปรี้ยวนิดๆกินอย่างนี้แบบเย็นๆแล้วชื่นใจกินกับน้ำปลาหวานคือ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
เลิศมาก
ถ้าเคย
confirm ไหมคะแม่
confirm ค่ะ มันโอเคมากค่ะคุณ
อืม
อืม อร่อยอร่อยมันสีวิชัยเนี่ย confirm เลยดีถูกใจแน่นอนค่ะ
จริงค่ะจริง
มาถึงตัวสุดท้ายค่ะ จินห่วงค่ะ
จินหัวอยากให้โชว์ลูกอีกครั้งใหญ่มาก
บิ๊กเบิ้มมาก
ใหญ่มากค่ะจินห่วงลูกนี้ น่าจะลูกหนึ่งกิโลกว่าได้ไหมไม่แน่ใจเลยใหญ่จริงๆ
คุณขาอะไรจะดีเท่านี้แล้ว
เป็นไงคะพี่แอนค่ะ เดี๋ยวไปขอจิ้มบ้างเนาะเมื่อกี้ชิมแบบแบบว่าเปล่าๆไม่ได้แบบจิ้มอันนี้ลองจิ้มดูสิ อืม
จิ้มแล้วอร่อย
อืม
เข้ากันกับน้ำปลาหวานเป็นอย่างมากค่ะ มันจะมีความมันๆแล้วก็อมเปรี้ยวหน่อยๆ ในการสั่งเนี่ยทุกคนจะได้ทุกอย่างแฟนซีเหล่านี้ลงไปอยู่ในกล่องบรรจุกล่องเดียวกันเลยนะคะ
ถูกต้อง ใช่ของจากวิสาหกิจชุมชนพัฒนาผลิตภัณฑ์พืชผักสมุนไพรและผลไม้จังหวัดลำพูนนะคะเป็นมะม่วงแฟนซีห้าสายพันธุ์นี้ทุกท่านจะได้ทุกสายพันธุ์แบบนี้เลยในกล่องเดีย่วเดี๋ยวขอย้ำโปรโมชั่นอีกครั้งเนาะ
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
ก็คือว่าถ้ากล่องเล็กน้ำหนัก
ห้ากิโล
ค่ะราคาเท่าไหร่คะคุณแม่คะ
สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ในส่วนของขนาดกล่องใหญ่ สิบกิโลนะคะ
ที่เราสั่งมานี้
ใช่ค่ะ จะราคา
ค่ะ
สี่ร้อย บาท ที่สำคัญคือส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
แล้วก็มาในแพ็กเกจที่อย่างดีไม่ผุไม่พังนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าที่เราแกะออกมาเนี่ยไม่มีของเสียหายเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สั่งไวยังกะเสกมานะคะ
ถูกต้องยังไงก็ไปช็อปแล้วก็สั่งซื้อกันเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้ามะม่วงแล้วก็เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรของในเขตปฏิรูปที่ดินของเรานั่นเองนะคะยังไงก็ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะเดี๋ยว
ใช่ค่ะ ค่ะสั่งได้เลยนะคะ
เดี๋ยวยังไงก็จะแปะลิงก์แล้วก็ คิว อาร์ code ไว้ให้เนาะ
ใช่ ดูกันได้เลยจะมีลิงก์แล้วก็
ค่ะ
คิว อาร์ code ไว้นะคะ
วันนี้ไบร์ทกับพี่แอนก็ขอตัวไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ